หวัดดีจ้า มากินข้าวปุ้นเด้อมื้อนี้เด้อ มีหยังเฮ็ดเฮ็ดข้าวปุ้นกิน เห็นบ่อันนี้เป็นหัวปีบ้านเฮาหัวปีหั่นน่ะ ไปพ้อหัวปีหั่นมา เลยคิดอยากข้าวปุ้นมาเฮ็ดข้าวปุ้นกิน โอ้กระเด็นกะหล่ำบักถั่วหั่นแล้วแต่ผักเฮานี่กินกับใดก็ได้ลืมอันนั้น ลืมอิหยังหัวอั่นผักกาดดอง ลืมผักกาดดองแซ่บๆหัวปีแหละคิดอยากหัวปีนี่ นี่จ้าเบิ่งดูถ้วยบักใหญ่มันมองบ่เห็น ต้องก้มเบิ่งเห็นบ่อืม ไก่ น้ำข้าวปุ้น น้ำข้าวปุ้นไก่ใส่ ตีนไก่ใส่อันนั้น ใส่เลือด ใส่เลือดใส่ตีนไก่จ้ะถ้วยมันใหญ่ เพราะว่าข้าวปุ้นมักใส่น้ำหลายๆเลยใส่ถ้วยใหญ่ ใส่ถ้วยน้อยบ่ได้ ใส่ถ้วยน้อยกินบ่แซ่บ หัวปีลงไป เลย ผักลงไป ล้นถ้วยพอดี ใส่นั่นใส่นี่เข้าไปล้นถ้วยพอดี มาเด้อจ้า เสร็จใหม่ๆร้อนๆจ้าหือคิดอยากเว้ยอืมบ่มีแต่กระชายจ้ะกระชายเบิด กระชายบ่มีขาย บ่มีกระชายมันบ่หอมเนาะ ต้องใส่กระชายมันจั่งหอมแซ่บดีมื้อนี้อากาศดีดี แดดร้อนเลย อากาศร้อน คนออกไปข้างนอกเต็มเลย คนเห็นอากาศแดดร้อนพากันออกไปบ่บ่ปิดหน้ากากหลายเลยมื้อนี้ อากาศร้อนเขาปิดบ่ได้เขาหายใจบ่ออกติ ถ้าฟังข่าวมื้อแลงสิเพิ่มขึ้นเท่าใดเพราะมื้อนี้อากาศมันร้อนแรง ร้านอาหารก็บ่ทันได้เปิดง่ายดอก แต่ว่าวันที่สิบเอ็ดนี่ก็สิมีหลายร้านเปิดอยู่ เพราะว่าไปย่างเบิ่งเห็นเขาเตรียมของซื้อของมาเตรียมกันหลาย ว่าสิไป อั่น ถ่ายเทิงไชน่าทาวน์ให้เบิ่งเขาก็บ่เปิดเขาปิด ใส่เสื้อผ้าแขนสั้นขาสั้นออกไปหลายเลยคนมื้อนี้ เขาบ่พากันย้านเนาะ เจ้าของนี่ย้าน เวลาเขาเห็นเอเชียเนาะเขาสิย่าง อั่น โค้งหนีไปไกลไกลแบบนี้นะ บัดเทื่อ อั่น เจ้าของน่ะ ย้านบ่ปิดฮอดดังบ่ปิดฮอดหยังย่าง อั่น ยามเห็นคนเอเชียย่างโค้งไปไกลไกลเว้ย คนเอเชีย เขาย้านเขาหั้งห่อหุ้มดีใส่แว่นตาใส่ถุงไม้ถุงมือปิดจมูกพู้น อาณาจักร เลามี อั่น ครูโทรมาบอกให้ไปโรงเรียนวันที่สิบสี่ บอกเขาว่าบ่ให้ไป บอกเขาว่าบ่ให้ไป เขาส่ง อั่น ข้อความมาเต็ม สี่สิบห้าสิบหน้ากระดานเลยว่า อั่น เขาสิเฮ็ดจั่งใดจั่งใดระบบอยู่ในโรงเรียน เขาบอกเขาสิพาเด็กน้อยล้างไม้ล้างมือ ห่างกันเมตรหนึ่ง ใส่หน้ากากอิหยังอิหยังไปประมาณนี้แหละ เขา อั่น เขียนมาบอกนะ เขาบอกเขาสิ อั่น เขาบอกเขาสิ ให้กินข้าวในห้องในหยังบ่หรือจั่งใดเขาเขียนมาหลายอย่างอยู่ มันใดก็คือเก่าหั้นล่ะเนาะ เด็กน้อยมันบ่รู้เรื่องหรอก มันไปมันก็ใกล้กันแล่นหยอกกันคือเก่า ผู้ใหญ่บ่ทันเปิดเขาเปิดให้แต่เด็กน้อยไป แล้วพ่อแม่ไปส่งอีกตั้งหลาย ย่างต้องสวนกันกองกันอยู่หั้น ทุกมื้อนี้ก็มื้อละพันคือพันกว่าคือเก่า บ่ได้น้อยเนาะ พันกว่าพันกว่าทุกมื้อเขาข่าว พันกว่าพันกว่าบ่แม่นน้อยเดะ จักสิอยู่ไสแหน่ กินตีน กินตีนนี่เราต้องจับเด้อจ้า บ่จับบ่ได้จับแหน บ่จับมันกินบ่ได้นะ หืม แห่นบ่แซ่บจ้ะ อืม ตีนเฮาเปื่อยเปื่อย ลืมลูกชิ้น ออกมาฮอดละ ใกล้ฮอดบ้านแล้วลืมลูกชิ้นหากะคิดพ้อ ใส่ผักใส่หมี่เข้าไปเกือบล้นถ้วยเกือบเบิด สิเบิดละ อืม เสียดายมันบ่มีกระชายเนาะมันมีกระชายเนี่ย สุดยอดอยู่นี่
Mhm, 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 mhm.
อืม
Ouais.
แซ่บแซ่บ เปื่อยคัก
T'es fatigué, t'es en
น้ำข้าวปุ้นก็แซ่บแซ่บ
C'est quoi? J'avais dit quoi déjà?
คันใส่น้ำปลาแดกเข้าไปมันแซ่บโลดน้ำข้าวปุ้น
J'avais dit quoi déjà? Tu t'ennuies, c'est ça? Tu t'ennuies, c'est ça?
อืม
Ah, t'as vu, je suis, euh, je suis intelligent. Sur Brand, sur Bang Dream, je suis euh,
มักเอา อั่น ไก่เฮ็ดน้ำมันมันนัว
dix-sept mille.
ดีใส่น้ำ
Je suis euh,
ไก่
je suis en dix-sept mille.
ต้มเปื่อยๆแล้วเรา มาตำ
Objectif, en- ouais, sur Bang Dream. Objectif, euh, objectif en euh, neuf mille. Comme ça, je gagne un badge. Genre, euh, un badge de l'event. Un ba- non, un badge de l'event. Pour dire, ouais, j'ai atterri à dix millième, tout ça. Je suis dix-sept Je suis, je suis rang dix-sept mille, quoi. Ça, dix-sept mille. Non, je rentre bien, pas mettre d'argent, c'est un événement, c'est un événement. C'est un événement.
เบิด เบิดถ้วย หนึ่งบ่แม่น
C'est juste pour, juste pour importer des badges et des, euh, des trucs pour euh, améliorer ses personnages ou tout ça.
น้อย
Non, un badge, euh, genre pour dire ouais, t'es intégré euh, dix millième ou euh, premier, tout ça.
อิ่มละ เบิดพอดี จ้ะมื้อนี้
Je reçois aussi des récompenses, genre euh, un truc pour améliorer euh, je sais pas quoi.
พามากินข้าวปุ้น แซ่บๆนำกันจ้า ไปละจ้า บ๊ายบาย